นี่คือ Transformer Prime First Edition VEHICON ซึ่งลาย First Edition จะเป็นลายเปิดตัวภาค Prime จึงทำมาไม่กี่แบบ แต่เนื้องานค่อนข้างดี ทำรายละเอียดตามตัวหุ่นมาดีมาก แต่ก็ทำให้จุดขยับดูติดขัดไปบ้าง อย่างตัวนี้เองก็ขยับตัวได้ไม่คล่องตัวเท่าไหร่ ที่ศอกมีล้อรถห้อยอยู่ ถ้าไม่ชอบก็พับกลับไปที่ไหล่ได้ ถ้าเผลอบีบแผงหลัง มันจะชนส่วนหัวอยู่เรื่อย การยกแขนไปข้างหน้า จะทำให้แผงสีข้างหลุดจากลำตัวได้ ให้ปืนมาหนึ่งกระบอก การติดปืนทำได้2แบบ แบบแรกให้พับท่อนแขนส่วนล่างลง แล้วจะเห็นรูสำหรับติดปืน แบบที่2ให้พับชิ้นใสขึ้น แล้วพับมือเก็บ ก็จะเห็นรูติดปืนอีกรูหนึ่ง สามารถติดปืนได้ทั้งสองข้าง แต่แขนซ้ายต้องติดปืนกับหัว เทียบขนาดกับ First Edition Megatron First Edition RC Blackout Studio Series การแปลงร่างค่อนข้างซับซ้อน มีจุดยิบย่อยค่อนข้างเยอะ และมีการพับชิ้นส่วนหลบไปมา เพื่อให้อีกจุดไปต่อได้ด้วย เอาจริงๆ พวก First Edition นี่แปลงร่างยากแทบทุกตัวเลย คู่มือบอกให้ติดปืนที่ใต้รถได้ แต่ติดแล้วจะเด้งออกทันที ร่างรถถอดแบบจากในการ์ตูนมาได้ดี เอาปืนมาติดที่รูฝากระโปรงรถได้ เทียบขนาดกับเมกาตอน RC Blackout Studio Series ตัวนี้เป็นตัวประกอบที่ทำมาดูดีและดูแพงตัวหนึ่งเลย การแปลงร่างซับซ้อน แต่ไม่ยุ่งยากมาก เสียตรงการขยับตัวค่อนข้างแย่ ยกแขนแล้วตัวแหก และแผงหลังที่ค่อนข้างเกะกะ ตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าเวอร์ชั่นที่เรียบง่ายขึ้น จะสร้างความแตกต่างได้ขนาดไหน